กระต่ายคะเป็นไงบ้างสำหรับข่าวที่เกิดขึ้นอ่ะเราได้ทราบเรื่องแล้วใช่ไหม
ค่ะตอนแรกนะคะก็เห็นพาดหัวข่าวนะ นุ้ยเชิญยิ้มตลกแดกฟาดกระต่ายแม็กซิมเราเห็นหัวข้อข่าวปั๊บเราก็แบบขำๆเนาะคิดว่าแบบเป็นการโปรโมทหนังเพราะว่ากระต่ายได้เล่นหนังกับทางค่ายนี้แบบเยอะหลายเรื่องคิดว่าเป็นการโปรโมททยอยปล่อยผลงานของเราออกมาอะไรเงี้ยแต่พออ่านต่อจากหัวข้อข่าวก็เขียนว่าแบบกระต่ายอาละวาด บ้านแบบประมาณแบบบ้านเขาแตกเขาทะเลาะกันอะไรเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยไม่ใช่แล้วเราก็แบบโกรธอะค่ะแบบโมโหก็เลยแบบ พิมพ์ลงใน IG ใน Instagram ก็แบบโกรธอะไรเงี้ยก็เลยแบบมีการแบบออกมาพูดใน Instagram อะไรเงี้ย ก็ ยังไงอะ
เรื่องมันเกิดจากอะไรสาเหตุเราคิดว่ามันเป็นสาเหตุอะไรที่ทำให้แบบคนเข้าใจผิดว่าเป็นอย่างนี้
กระต่ายคิดว่าน่าจะเป็นจากตอนที่กระต่ายไปงานเกิดอวอร์ดอะค่ะงานวูดดี้อะแล้วก็มีผู้หญิงคนนึงมาสัมภาษณ์กระต่ายน่าจะเป็นพี่นักข่าว ก็มาถามเกี่ยวว่ากระต่ายมีผลงานอะไรบ้างให้อัปเดตอะไรเงี้ย
ค่ะ
กระต่ายก็เลยบอกว่าตอนนั้น มีงานถ่ายแบบแล้วก็กำลังมีถ่ายละครทางช่อง IPM แล้วก็กำลังถ่ายหนังกับบริษัทไลบียอนนะคะเขาก็บอกว่าถ่ายกับพี่นุ้ยเชิญยิ้มใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกอ๋อใช่ค่ะเขาก็บอกว่า เล่นกับพี่นุ้ยอ่ะไม่กลัวพี่ตั๊กเขาหึงเหรอ ไม่กลัวพี่ตั๊กเขาหึงเหรอเราก็แบบงงๆกับคำถามอะเนาะแล้วก็แบบ อ้าวแล้วกระต่ายจะกลัวทำไมอะคะมันไม่ได้มีอะไรอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าก็พี่ตั๊กเขาเป็นคนที่หึงอะไรเงี้ยเขาบอกว่า แต่ก็ไม่น่าจะหึงกับกระต่ายนะคะเพราะว่าแบบเวลากระต่ายทำงานก็คือต่างคนต่างทำงานจริงๆทำหน้าที่ของตัวเองจริงๆแล้วก็ เวลาติดต่องานเนี่ยกระต่ายไม่เคยมีเบอร์พี่เขา จะติดต่อผ่านทางบริษัทอะค่ะ ไม่ได้ติดต่อตรงกับพี่นุ้ยก็คิดว่ามันไม่น่าจะแบบโยงเราเข้ามาเกี่ยวกันได้อะไรเงี้ย
แสดงว่าไม่มีการรู้จักเป็นการส่วนตัว
ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ เพราะว่า ยังไงอะเวลาติดต่องานเนี่ยกระต่ายหลายๆเรื่องก็จริงแล้วก็แบบผู้กำกับไม่ได้มีแต่พี่นุ้ยคนเดียวก็เปลี่ยนหลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะคือเวลาติดต่อมาก็จะมีทางพี่สุพี่ทีมงานนะคะที่เป็นผู้หญิงคอยติดต่อมาตลอดไม่เคยคุยโทรศัพท์กับพี่นุ้ยพี่นุ้ยไม่ได้ติดต่อเองค่ะ
แล้วพอเกิดข่าวอย่างนี้เรามีการติดต่อคุยกับพี่นุ้ยบ้างหรือเปล่าคะ
เคลียร์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋อมีค่ะก็โทรไปทางค่ายบริษัทนะคะบอกว่า ไม่ขอเบอร์พี่นุ้ยหน่อยได้ไหมหรือไม่ก็ถามพี่นุ้ยเกี่ยวกับข่าวหน่อยได้ไหมว่าแบบรู้ข่าวหรือยังอะไรเงี้ยเราก็แบบเป็นห่วงเขาเพราะแบบคือภาพลักษณ์ของพี่นุ้ยในความรู้สึกของกระต่ายนะคะคือแบบดูเขาเป็นคนรักครอบครัวแบบก็เห็นในอินสตาแกรมอะไรเงี้ยก็แบบอัพรูปเกี่ยวกับครอบครัวดูอบอุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีข่าวแบบนี้ก็กลัวแบบเขาจะเข้าใจผิดกันไปใหญ่อะไรเงี้ยซึ่งเพราะว่าความจริงมันไม่ได้มีอะไรเงี้ยก็เลยแบบเขาก็เลยทำบริษัทก็เลยติดต่อไปทางพี่นุ้ยแล้วพี่นุ้ยก็เลยโทรมาหากระต่ายเองเขาก็โทรมาแบบกระต่ายแบบข่าวมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงพี่นุ้ยเห็นข่าวพี่นุ้ยก็ตกใจมากอะไรเงี้ยพี่นุ้ยเขาก็โกรธนะเขาบอกเนี่ยกระต่ายรู้ไหมหนังสืออะไรกระต่ายไม่รู้เหมือนกันว่าหนังสืออะไรอะไรเงี้ย
แล้วทางพี่ตั๊กล่ะคะ
ก็ใช่เขาก็คุยกันเขาก็โกรธเหมือนกันแต่ก็คือระหว่างกระต่ายกับเขาอะเคลียร์กันคือมันไม่มีอะไรอยู่แล้วอะค่ะคือกระต่ายถามพี่ข่าวอะคืองงมากเราไม่ได้เป็นอะไรกันกระต่ายไม่ได้เป็นมือที่สามของพี่ทั้งสองคนและพี่สองคนก็ไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหมคะเขาก็บอกไม่ได้ทะเลาะเขาไม่ได้ทะเลาะกันแล้วก็ไม่ได้ทะเลาะเรื่องกระต่ายแน่นอน
เราได้มีขอเคลียร์กับพี่ตั๊กไหมว่าแบบยืนยันว่าเฮ้ยไม่ใช่นะมันไม่ได้เป็นประเด็นหรืออะไรยังไงเลย
อ๋อไม่ได้เคลียร์กับพี่ตั๊กเพราะว่าคือพอเราเห็นข่าวปั๊บคือทั้งสองฝั่งรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ความจริงอะค่ะก็เลยคุยกับพี่นุ้ยพี่นุ้ยก็บอกว่าพี่กับพี่ตั๊กก็ไม่ได้ทะเลาะกันไม่ได้ทะเลาะเรื่องกระต่ายแน่นอน
แล้วพี่ตั๊กได้มีคุยกับเราบ้างหรือเปล่ากระต่าย
อ๋อไม่ได้คุยค่ะ
อืม
เพราะว่าคือต่างฝ่ายต่างรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะก็เลยไม่ได้คุยกัน
อย่างนี้พอมีข่าวมาจะฟ้องไหมคะ
จะฟ้องไหมถ้าฟ้องก็ยืดเยื้อเนาะเพราะว่าคือ มันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
เราอยากจะให้เขาขอโทษหรืออะไรยังไงไหม
ก็ แค่ จริงๆแล้วถ้าเขาเรียกว่าอะไรถ้าคนที่อ่านแต่พาดหัวข่าวอ่ะคนก็จะคิดไปถึงไหนถึงไหนเลยเนาะฟาดอะไรอย่างเงี้ยใช้คำพูดที่แบบดูแบบทำให้คนคิดเยอะเนาะแต่จริงๆแล้วถ้าอ่านแบบสรุปข้างในจริงๆแล้วอ่ะเมื่อเช้ามีคนเอาหนังสือพิมพ์มาให้ดูเนาะพออ่านสรุปข้างในจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เป็นการสัมภาษณ์จาก ตอนที่กระต่ายไปร่วมงานของวูดดี้
เราได้คุยกับทางหนังสือพิมพ์ที่ลงไหมคะว่าทำไมถึงพาดหัวแรงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตายคำ
คือตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าหนังสือพิมพ์อะไรอะไรเงี้ยว่าเป็นของใครอะไรเงี้ยค่ะอือฮึ ก็จริงๆแล้ว จริงๆภาพข่าวมันทำให้ดูแรงไปจริงๆนะคะก็แบบคืออยากจะแบบวอนขอรบกวนนิดนึงว่า กระต่ายก็เป็นคือเวลากระต่ายไปทำงานนะคะกระต่ายเป็นผู้หญิงที่แนวเซ็กซี่เวลากระต่ายทำงานกระต่ายก็แบบ save ตัวเองดูแลตัวเองพิเศษอยู่แล้วอะค่ะเวลาไปร่วมงานกับพี่ๆนักแสดงผู้ชายอะไรเงี้ยกระต่ายไม่ได้สนิทไม่ได้นั่งคุยเลยโดยเฉพาะกับพี่นุ้ยอะไรเงี้ยต่างคนต่างทำงานจริงๆกระต่ายจะสนิทก็มีพี่แป้งก่อนบ่ายแล้วก็พี่โบก่อนบ่ายอะที่สนิทกันจริงๆที่นั่งคุยกันก็เป็นผู้หญิงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราก็โดนข้อหามือที่สามอีกแล้วอะไรเงี้ยตก
ใช่ค่ะซึ่งมันคือมันไม่ใช่ความจริงเลยอะมันไม่มีมูลความจริงเลยตั้งแต่เรื่องที่แล้วกับพี่ในวงการคนนั้นแล้วพอมาเรื่องนี้อีกก็มันไม่มีมูลความจริงเลยอะเราไม่ได้ไปเป็นมือที่สามของใครเลยอะค่ะ
ยังไง
ก็รู้สึกเสียใจ
เราก็ยืนยันนะว่าในมือถือเราไม่มีไลน์ไม่มีเบอร์พี่นุ้ยเลย
ยืนยันค่ะไม่มีอ๋อเพิ่งจะมีเพราะเพิ่งจะคุยกันล่าสุดเพราะพี่เขาโทรเข้ามาแต่ก่อนหน้านี้คือไม่มีค่ะ
อืม
ก็เป็นการเข้าใจผิดกันในการเล่นหนังมากกว่าอะไรอย่างนี้ไหมเลยทำให้คนเข้าใจผิดไป
คือมันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ทำให้เข้าใจผิดเพราะว่าการติดต่อของกระต่ายกับเขาไม่เคยติดต่อกันกระต่ายติดต่อผ่านกับทางบริษัททางค่ายไม่ได้ติดต่อผ่านกับพี่นุ้ยโดยตรงอะค่ะ
พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นไงบ้างคะแบบแฟนคลับอะไรที่มีเรามีด่าเราไหม
อ๋อไม่มีใครด่าค่ะเพราะคน มีคนแบบ ไม่น่าจะใช่เรื่องจริงอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็บอกพี่กระต่ายเขาโปรโมทหนังของพี่กระต่ายหรือเปล่าเพราะว่าหนังกำลังที่เล่นกับพี่เขาอะค่ะกำลังจะออนอะไรเงี้ย
มันส่งผลต่องานละครไหมคะที่แบบว่าทำให้ภาพลักษณ์เราดูลบไปอย่างเงี้ยข่าว
มันส่งผลไหม
ข่าวมันก็แรงไปนะคะแต่ว่ามันไม่ใช่ความจริงอ่ะ เราก็กระต่ายก็ไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบว่าเลวขนาดนั้นหรือว่าไม่เคยเป็นมือที่สามของใครอะค่ะก็อยากให้เคลียร์นะตรงนี้อยากให้มันจบนะตรงนี้ กระต่ายไม่ฟ้องไม่อะไรทั้งสิ้นเพราะว่าไม่ใช่ความจริงอ่ะเพราะว่ากระต่ายกับพี่นุ้ยกับพี่ตั๊กอะไรเงี้ยก็คือเคลียร์กันแล้วคือแบบทุกอย่างไม่ใช่ความจริงแล้วเขาก็ไม่ได้ทะเลาะเรื่องกระต่ายก็อยากให้มันจบแค่นี้ค่ะ
สรุปว่าต่อไปนี้ก็คือเราก็อยู่เฉยๆต่างคนต่างก็คือให้เรื่องมันจบไปเลย ไม่ฟ้องเนาะ
ใช่ค่ะ
จะมีตามหาหนังสือที่ลงไหมคะ
เพราะมันไม่ใช่ความจริงอะ
ต้นตอ
จะตามหาไหม
ก็คงไม่อะค่ะแต่ก็ฝากบอกนิดนึงว่าเวลาพาดหัวข่าวต้องระวังนิดนึงเพราะว่าหัวข่าวมันแรงไปทำให้คนแบบเข้าใจผิดคิดว่ากระต่ายไปเป็นมือที่สามซึ่งกระต่ายไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นคนที่มีแฟนแล้วกระต่ายไม่ยุ่งกระต่ายไม่ได้เป็นมือที่สามใครค่ะอยากให้เคลียร์นะตรงนี้แล้วกระต่ายกับพี่ตั๊กกับพี่นุ้ยก็เข้าใจกันดีค่ะ
อืม
ก็คือแบบก็แบบตลกอ่ะเราก็ตลกอะไรวะเนี่ยแบบเบอร์บงอะไรก็ไม่มีกันเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วกระต่ายก็ไม่ได้ไปทำให้เขาทะเลาะกันพี่ตั๊กเขาก็รู้อยู่ว่ากระต่ายก็ไม่ได้เป็นคนที่ไปทำให้เขาสองคนทะเลาะเขาก็ครอบครัวเขาก็รักกันดีค่ะ
อืม